สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับแก้วใจ พาแซบจ้า มื้อนี้แก้วสิพาสู่ผู้สู่คนมากินนี่เลยจ้า ตำตีนไก่ ตำตีนไก่เฮามื้อนี้มีผักแกล้ม เฮาก็จะมีถั่วพูจ้ะพี่น้อง มีถั่วพูกับสลัด มื้อนี้บ่มีผักหลายจ้ะ ผักบ่หลาย มื้อนี้ผักหน่อยเดียว มีถั่วพูกับสลัดจ้ะ แล้วก็มีกุ้งทอด แก้วอยากกินกุ้งทอด มื้อนี้แก้วเลยซื้อกุ้งทอดมากินแกล้มจ้ะ แล้วก็มีไข่เยี่ยวม้า แคบหมู ขนมจีนค่ะ จ้า มา จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติ๊งลิงติ๊งลิง ให้แก้วนำแน่เด้อจ้า มา อย่าเว้าหลายยายห่างนะจ้ะเนาะ ลุยกันเลยจ้า มาแซ่บๆนำแก้วจ้า แซ่บอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง มามามา สีสัน กินเบิดบ่บุพี่น้อง ตำหลาย ตำเพื่อแฟนพร้อมจ้ะ มา มาลุยนำแก้วจ้า คำแรกแหกหมาน ซดน้ำแน่ โอ้ น้ำอยู่ไสเนาะ แซ่บจ้ะพี่น้อง กินเบิดกินบ่เบิดจั่งใดก็อย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อ หลายอีหลีจ้ะ เต็มถาดมูกกูกอยู่ ตีนไก่กับเปื่อยดีดี ต้มตั้งโดนจ้ะ ตอนบักหุ่งบ่เห็นพี่น้อง ตอนบักหุ่งเสียจ้ะ ตีนไก่บังเบิด มื้อนี้แก้วอยู่ตลาดคือเก่าจ้ะพี่น้อง ฝนตกฮำของกะเซา มื้อนี้ดีแน่มีหลังคาจ้ะ มาเด้อจ้าเด้อ มากินนำแก้ว แซ่บคัก ลืมอีหยังเนาะ ลืม แป๊บนึงนะพี่น้อง มาแล้วจ้า แก้วไปเอากระดาษทิชชู่มา <laughs> แก้วลืมกระดาษทิชชู่ ลุยต่อจ้ะ สิกินยากๆแน่จักหน่อยนะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ มากินนำแก้วเด้อ พากันกินข้าวแล้วไป ไผว่าคันกินมาลุยนำแก้วเด้อจ้ะเด้อ ลมเย็นดีจ้ะพี่น้อง มื้อฝนตกหองกะเซา เว้าหลายบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้บ่มีเวลาว่างเว้าเลย บ่มีเวลาว่างเว้านำพี่นำน้องเลยแหม คาแทะตีน โอ้โอ้ มื้อนี้เสียงบ่ดังจ้ะมื้อนี้ เพราะว่ามันเป็นตลาดนัดน้อยจ้ะพี่น้อง ก็เลยเป็นสีมิดๆ อำนำแก้วบ่จ้ะ อำซะจักคำ แซ่บคักอะพี่น้อง โอ้ย ฝูงบินต่ำมาอีกแล้วพี่น้อง หมู่เจ้าว่าแก้วสิกินเบิดบ่เอา คันกินเบิดนี่สิเป็นจั่งใด๋ฮึจ้ะ <laughs> ลมวีวีมาอีกแล้วพี่น้อง ตกมาอีกซะเนาะฝนเอ้ย แซ่บพี่น้อง เข้ากันทุกอย่างเลยเนี่ย แซ่บๆ มันก็แซ่บ เป็นจั่งใดแน่เนาะจ้าพี่น้อง ซุมื้อนี้เป็นจั่งใด สบายดีอยู่บ่ สบายดีกันสุผู้สุคนอยู่เนาะจ้าเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมรักษาเจ้าของดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บก็หลายหลาย แก้วอยู่ตลาดนัดแก้วก็เพิ่งย้าน แต่ก็ป้องกันเจ้าของดีอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง โอ้ คักๆ พี่น้อง อิ่ม <laughs> แล้วก็สิไปเปลี่ยนแฟนจักหน่อยจ้ะ ไปเปลี่ยนแฟนหาของให้แฟนมากินจ้ะพี่น้อง กินพร้อมกันบ่ได้ บ่มีคนเฝ้าหน้าร้านจ้ะ อิ่มเลยพี่น้อง เหลืออยู่นี่หน่อยนึง เหลืออยู่นี่หน่อยนึง บ่กินดอกพี่น้อง จ่งไว้ให้แฟน จ้า มื้อนี้แก้วสิขอลาพี่ลาน้องไปเท่านี้แล้วนะจ้า จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แก้วแน่เด้อจ้าเด้อ ไว้พบกันใหม่ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า วิดีโอหน้าเด้อจ้า มื้อนี้ก็สิหวัดดีจ้า บ๊ายบาย